ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
เอาเลยเหรอ
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได
เอาเล้ย
I am independent ทรงพลังดังฟารารีที่ไม่เคยติด
อุ้ยแล้วเหมือนมา ก
เออ
เบรก ทะยานมุ่งพุ่งฟาดฟ้า
เออ
แมนเฟรดภาษาอังกฤษเยอะมาก ทุกอย่างได้ดังใจเสก We stand on the our lane
เออ เออ
ไฟสูงเต็มสวงด้วยคำว่า passionate
เออเลิศไหมล่ะ
โอ้โหเพลงนี้ กำลังเป็นที่ฮือฮา
กระแส แรงมาก
เป็นที่ฮือฮาคือดังมากตอนนี้
แล้วทำไมคะ
ใช่
ใน TikTok คนไถ
ลองลองขึ้นมาแบบนี้แปลว่าพรุ่งนี้เขาจะมาใช่ไหม
พรุ่งนี้เขาจะมามารายการเรารายการแรกเลย
พรุ่งนี้เข้ามาพรุ่งนี้เข้ามา
เพราะว่านางจะเอา
ค่ะ
อินซิเดอะไรนะ อินอะไร
Independent
Independent มา
Independent อ่า
นะก็มาดูกันเพราะว่าเพลงนี้นางแต่งเออชื่ออะไรนะเปิ้ลไอรีน
ค่ะคุณเปิ้ลไอริน
นางแต่งแค่สิบนาที
เก่งน
ใช่
ตอนนางจะเริ่มถ่าย
ะ
เอ็ม วี เนี่ยที่นัดกอง
เนื้อเพิ่งเสร็จ
นางยังไม่มีไม่มีเนื้อเพลงเลยนะ
ถามจริงพี่พชร์
นางมาแต่งตอนที่แบบว่าจะถ่าย เอ็ม วี ก็เลยแต่งเลย
ก็คือนัดกองถ่าย เอ็ม วี ก่อนแล้วแต่งเพลงทีหลัง
แต่งทีหลังเพราะทำไมรู้ไหมเพราะปัญหามันเยอะไปหมดในในเอ็มวี
โอ้โหย อ่า ในกอง
มาถึงก็ก้มหน้าปัญหานั้นไม่มีบ้าง
อ่า <laughs> นี่เรื่องจริงปะคะเนี่ยเดี๋ยวคนเชื่อนะ
ไม่ไม่ไม่จริง
ไม่จริง
อ่า
แต่แต่เธอเชื่อไหมว่าเขาออกเพลงไหนมาดังหมด
คิดเอง
จริง
อืม
แล้วไอตอนนั้นก็อะไรมันนี่นะ
อ่าเงิน
ใช่
เออ
เท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
คนก็ไปเมาเขานะคนก็ไปเมาเปิ้ลไอรีนว่าอย่างงุ้นอย่างนี้แต่ก็ไม่ร้องตามเขานะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยเพลง
เออฉันก็งงเปิ้ลเปิ้ลบอกจะฟ้องนะในพวกีที่เมาเขาอะ
เพลงด
เออไม่ต้องฟ้องหรอกก็
กับเพลงใหม่เขาเนี่ยดังดังได้นะเปิ้ลเปิ้ลต้องภูมิใจที่หนูเป็นนักแต่งเพลงเรียกว่านักแต่งเพลงชื่อดังหลายคนอายเพราะเขาแต่งกันเป็นวันๆแต่เปิ้ลแต่งแค่
ใช่ ใช่ค่ะ
สิบ
สิบ
สิบนาท
นาที
นาทีแล้วดังด้วยนะคะ
ี ปัญหาแล้วมันมีว่ากมาย
ทำฉันเติบ <laughs>
เรา ทัวร์มาลงทัวร์มาลง